สวัสดีบอย
สวัสดีครับ
อุ้ยอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาเจอกันนะครับกับละครของวันนี้นะครับ
<laughs> ดีกันใช่แล้ว
ชั่วฟ้าดินสลาย
ครับผม
นะครับต้องเท้าความเดิมนิดหนึ่งนะครับบอยเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนรักกันมานานแล้วก็ มีความเป็นฝีมือนะครับในเรื่องของทั้งละครทีวีและละครเวที โอ้ยบอยพูดถึงละครวันนี้นิดหนึ่งสิ
คือจริงๆแล้วนะครับละครวันนี้เราเรียกว่าเป็นละครซ้อนละคร
ละครซ้อนละคร
ใช่เราเลือกที่จะเอาวรรณกรรมเรื่องชั่วฟ้าดินสลายของเรียมเองเนี่ย
เออ เออ
ที่หม่อมน้อยเคยทำเป็นภาพยนตร์แล้วเนี่ย
เออฮะ
มาเป็นแกนหลักแล้วก็ให้นักศึกษาในเรื่องมาแสดง
อืม อ๋อ โอ้
ซ้อนอย่างนั้นแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยรู้สึกกับตัวละครเป็นบวกเป็นลบเป็นยังไงแล้วก็มีเรื่องมีราวกันสะท้อนไปสะท้อนมาอยู่
เออ อ๋อส่วนหนึ่งก็คือให้เขาตีความตัวบทละครนั้นด้วยโอ้อันนี้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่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 
นะครับแบบว่าต้องขั้นเทพอะถึงจะทำอย่างนี้ได้ นะครับ
<laughs> หนักอยู่
รู้ว่ามันหนักอะนะครับทำยังไงอะนะครับถึงจะมีละครดีๆนะครับแล้ว
หนัก ก็
inspiration ครั้งแรกเลยที่มันจะเป็นชั่วฟ้าดินสลายในเที่ยวนี้ครับ
ครั้งแรกสุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความประทับใจส่วนตัวก่อนเนาะ
อืม
ในวัยเรายังเด็กอยู่เนี่ยละอ่อนอยู่
ละอ่อน
<laughs> คือเคยดูหนังเรื่องชั่วฟ้าดินสลายยุคที่
อืม
คุณแหม่มทิติมาเนี่ยเป็นนางเอกคุณวิทูลกรุณาเป็นพระเอก
อ๋อ อันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเวอร์ชั่น2หรือ3ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เราชอบเรื่องมันมากก็หาวรรณกรรมมาอ่านผมบอกเฮ้ย
นะครับอ่าฮะ อ่า
มัน70กว่าหน้าเองอะ
อ๋อ
เล็กๆเองก็เลยจำไว้ว่าอ่ะวันหนึ่งในอนาคตถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราจะทำก็คิดเล็กคิดน้อยเก็บเล็กผสมน้อยมาเป็นก็เป็น10
อ๋ออ๋อ เออ อ่า อ๋อ
ปีแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปีละนิดปีละหน่อยจนถึง
10 ปีเหรือไม่ใช่20เหรอ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง <laughs> แหมอย่าเบรกสิ <laughs> ขอตัวเลขเดียวแล้วกันเนาะ
เอาเนาะ
<laughs> ทีเนี้ยมาถึงปีเนี้ยก็เลยตัดสินใจที่อ่ะลองเขียนดู
อืมอืมอืม
ทีนี้พอเขียนดูปั๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเรียมเองเนี่ยคือผู้ประพันธ์ที่เป็นอมตะไปแล้ว
อืม ใช่
เราจะเอาของเขามาแบบว่ามาปู้ยี่ปู้ยำก็เกรงใจท่าน
นะครับ เออฮะ ในยุคนั้นถือเขียนเรื่องนี้ออกมาได้ถือว่าผมซูโฮกอ่ะในยุคนั้นอ่ะที่มันเกิดขึ้นได้เออ
สุดๆใช่ใช่ใช่ ทีนี้เราก็เลยรู้สึกอ่ะละเมื่อเราจะเลือกไม่แตะวรรณกรรมเขาจะเลือกไม่ไปนู่นไปนี่เพราะฉะนั้นเราเอาวรรณกรรมเข้ามาสะท้อนแล้วให้เด็กมาเล่น
เออ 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 เออเออ
เด็กในเรื่องเป็นตัวสะท้อนกลับอีกรอบหนึ่งว่าอะไรคืออะไรอะไรคืออะไรเพื่อที่จะให้เห็นว่าจริงๆแล้วความรักเนี่ยมันมีหลากหลายมุมมอง
เออเออ อ๋อ อืม
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้ชายอะไรสารพัดที่มัน
อืมอืม อ๋อ อือฮะ
อีลุงตุงนางแล้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะไปสู่คำว่าชั่วฟ้าดินสลายได้ยังไง
เออ เนาะต้องติดตามดูนะครับท่านผู้ชมนะครับชั่วฟ้าดินสลายนะครับแล้วก็หวังว่าละครเรื่องนี้นะครับจะมี
ใช่ใช่ใช่
on tour นะครับไปทั่วประเทศไทย
ยินดีครับ
เดี๋ยวเราช่วยกันนะครับมาสร้างสรรค์ละครดีๆนะครับแล้วก็เพื่อนผม
<laughs>
ขั้นเทพ
ขอบคุณครับ
<laughs> นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมีนะครับศิลปินนะครับมาพูดถึงนะครับละครเรื่องนี้ด้วย
<laughs> ครับ
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวครับ
ครับผม